กราบองค์พ่อปฐมบรมธรรมบิดา พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกเจ้าทุกๆองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในประเสริฐประเสริฐจิตสารนางอริประสิทธิ์สอน เอ่อหลวงพ่อปานวัดบางโคนม หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช และพี่วันวันชิตาวันชานนท์ กราบสวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรที่ทุกๆท่านแห่งบ้าน นิพพานพระพุทธเจ้านะคะ เอ่อวันนี้จะมาขอ เอ่อแบ่งปันประสบการณ์ การปฏิบัติของพี่ เอ่อก็ย้อนไปเมื่อ หลายปีแล้วอะ ขณะที่พี่แบบ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ คือ จากพอสภาวะการดำเนินชีวิตอะ รับส่งลูกแล้วก็ทำงานสภาพ ความเครียด แต่ละวันซึ่งมันสะสมมาเรื่อยๆจนเราไม่รู้เลยว่าเราเป็นโรคเครียดแล้วปรากฏว่าพอมีอาการพี่ก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ฉีดยาแล้วก็สรุปว่าเป็นความเครียด แล้วก็มียาให้ทานทุกๆเดือนหรือประมาณเดือนหรือสองเดือนพี่จะต้องทานยาครั้งหนึ่ง โดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วแล้วอยู่มาวันหนึ่ง เอ่อพี่พี่จะบอกกันว่า กลางคืนก็คือจะนอนเร็วขึ้นเพื่อเช้าจะได้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของ เอ่อแม่ต้องคอยรับส่งลูกต้องคอยจัดการลูก จะไม่มีเวลาที่จะดูทีวีพี่ก็ใช้ช่วงเช้าช่วงที่ว่าส่งลูกอะไรเสร็จแล้วก็จะมานั่งดูย้อนหลัง ขณะที่ดูดูอยู่ อ่าก็จะมีคลิปคลิปหนึ่งของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโชท่านท่านขึ้นมา พี่ก็ว่าเอ๊ะ ไม่ไม่ไม่รู้จักพี่ก็ปัดทิ้ง ขึ้นมาจนครั้งที่สามพี่ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อพระองค์นี้ท่านคง คนดูเยอะแน่เลยก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่า พอเข้าไปดูครั้งแรกพี่งงมากเลยว่า อืมท่านปฏิบัติ ดูจิตเนี่ย ดูยังไง คือไม่ไม่เคยรู้เลยว่ามีไอ้นี่มาก่อนเพราะว่าปกติจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือธรรมะอะไรเงี้ย พอดูดูไป ลองดูอีกครั้งเอ๊ะความเข้าใจความรู้สึกที่เรา ทั้งที่ดูคลิปเดียวกันนะแต่ความรู้สึกความเข้าใจเรามีมากขึ้น แล้วก็ลองลองเอาวิธีการที่ท่านสอนมาลองปฏิบัติดู ปรากฏว่า อาการที่คือเรียกว่าเครียดลงกระเพาะอ่ะ มันสามารถหายได้โดยที่ว่ามันเป็นอัศจรรย์อ่ะ คือ พอเราดูจิตจนถึงจุดหนึ่งอ่ะพี่สามารถเห็นความคิดตัวเองอ่ะ เหมือนเชือกที่มัน เกลียวแน่นเกลียวแน่นจนเหมือนกับ มันจะระเบิดอ่ะแล้วพี่ก็จะพอรู้ปุ๊บมันเหมือนมันคลาย ไอ้ตัวตัวเกลียวนี่มันจะคลายคลายเสร็จพอมันจะเริ่มบิดเกลียวอีก พี่ก็จะรู้ตัวปุ๊บมันก็จะคลายอีกจนสุดท้าย ความรู้สึกตัวนี้ไม่มีพอจะเริ่ม เครียดปุ๊บพี่จะรู้สึกตัวพอเครียดปุ๊บรู้สึกตัวหลังจากนั้นพี่ไม่ต้องกินยาอีกเลย พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้เนี่ยการปฏิบัติในการดูจิตนี่มันช่วยช่วยช่วยได้ในเรื่องของสุขภาพตัวนี้ แล้วก็ หลังจากนั้นพี่ก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆ อยากอยากจะสรุปในเนื้อหาบางส่วนที่เกี่ยวกับการดูจิต ในในใน YouTube ของหลวงพ่อปราโมทย์ วันที่ยี่สิบสี่เดือนสี่ ปีสองห้าหกห้านี้ค่ะ ที่ท่านบอกว่า เอ่อการดูจิต มันเหมือนเป็น หนึ่งในวิปัสสนาเขาเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ ซึ่งมันมีทางเขาเปรียบเทียบเหมือนประตูสี่สี่สี่ทิศที่สามารถเข้าเมืองก็คือนิพพานได้เหมือนกัน มันก็คือ เอ่อเวทนาจิตธรรม และก็ ในส่วนของจิตเวทนากายเวทนาจิตธรรมจิตนี่ก็จะเป็นตัวที่สาม ซึ่งซึ่งตัวนี้ก็คือ มันเป็นการสอนให้เรารู้จัก ที่จะดูสภาวะธรรมในส่วนของจิต ซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีสมาธิเขาสามารถนั่ง ปฏิบัติจนได้ฌานได้ได้ญาณในขณะที่คนปัจจุบันเนี่ย มีสภาวะแวดล้อมในการวุ่นวายทำให้สภาพจิตใจเราไม่สามารถที่จะไปนั่งได้อันนี้ในในบางส่วนนะคะส่วนที่เขาปฏิบัติได้ก็ก็โอเคเพราะว่าพี่มองว่าทุกคนน่ะ มีบุญหรือ บารมีที่สะสมมาไม่เหมือนกัน หลวงพ่อท่านเคยเปรียบเทียบว่า เหมือนเราเดินทางไปทางทางหนึ่งซึ่งเป็นทางเดียวกัน คนหนึ่งอาจจะ ถูกจริตที่จะ ขึ้นขึ้นเหมือนกับการขึ้นเขาอ่ะ บางคนอาจจะถูกจริตกับการนั่งนั่งบางคนอาจจะถูกจริตกับการที่แบบไต่เขาขึ้นไป ซึ่งแต่ละคนน่ะ จะจะถูกจริตไม่เหมือนกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเหมือนกัน ถึงแม้จะไปด้วยเส้นทางเดียวกัน ซึ่งซึ่งการดูจิตเนี่ยมันจะมีหลักอยู่แค่สามข้อ อันที่หนึ่งก็คือ รู้สึก ให้ความรู้สึกเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยดู พอเรารู้สึกอย่างเรารู้สึกว่าเราโกรธพอเห็นโกรธ พอเรารู้สึกตัวปุ๊บความโกรธมันจะหายไปในขณะเดียวกัน นี่คือตอนโกรธนี่คือเป็นอกุศล แต่พอเรารู้สึกตัวมันจะกลายเป็นกุศลทันที ทีนี้ในในส่วนของการรู้สึกถ้าเรารู้สึกตัวบ่อยๆรู้สึกตัวบ่อยๆมันจะเกิด สมาธิที่เรียกว่าคณิกะสมาธิก็คือสมาธิสั้นๆแต่ถ้าเราหลงรู้หลงรู้หลงรู้ไปเรื่อยๆมันจะเกิดสมาธิที่สั้นๆแล้วมาต่อกันทำให้เราเกิดมีความตั้งมั่น พอเกิดความตั้งมั่นปุ๊บเราสามารถใช้ความตั้งมั่นในในการเจริญปัญญาก็คือดู ดูอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ ซึ่ง อันนี้ขั้นตอนแรกก็คือรู้สึกตัวก่อนพอเกิดความรู้สึกเราสามารถ รู้สึก แล้วก็ พอพอมาเกิด ความตั้งมั่นเสร็จอันที่สองหลักการอันที่สองของการดูจิตก็คือ ระหว่างที่รู้อ่ะ ให้ดูแบบคนวงนอก คือไม่ให้เราคุกเข้าไปในปัญหา อย่างสมมุติว่าเราหลงอ่ะ พอเรารู้สึกตัวปุ๊บ มันเราเดินออกมายืนดูข้างนอกอ่ะ มันเราจะไม่หลงเข้าไปในนั้น อาจจะหลงฟุ้งซ่านแล้วก็หลง ถ้าเกิดสมัยก่อนเราเราหลงนะ เราจะไม่ เราจะไม่รู้สึกตัว เราก็จะหลงไป คิดไปทั้งวันทั้งคืน มันจะไม่รู้สึกตัวอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการฝึกในการรู้สึกตัว ขณะที่หลงอ่ะ พอเรารู้สึกตัวปุ๊บ มันเราถอยหลังออกมา ไปยืนดู ยืนดูความหลงตัวนั้น ซึ่ง ซึ่งตรงนี้ถ้าเราฝึก ฝึกบ่อยๆนะคะ จิตเราก็จะตั้งมั่นมากขึ้น เขาบอกว่าจิตรู้เป็นมหากุศลจิต ญาณสัมปยุต อสังขาริกรรม อันนี้ก็คือในส่วนของพระไตรปิฎกที่เขาเรียกจิตตัวนี้ จิตตั้งมั่นชั่วขณะ ถ้าเกิดแบบ มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันต่อเนื่องกัน มันก็จะเกิดเป็นจิตตั้งมั่นที่ระยะยาวได้ พออันที่สามก็คือ ขณะหนึ่งนะ เรารู้สึก ให้เกิดความรู้สึกก่อน แล้วค่อยรู้ อันที่สองก็คือ ตอนรู้แล้วอย่าเข้าไป เข้าไปคุกเข้าไปในวงใน ให้เราเดินออกมา เหมือนกับให้เราออกมาดูข้างนอก อันที่สามก็คือ อย่าเข้าไปแทรกแซงความรู้สึก ความรู้สึก ถ้าเรารู้สึกว่าดีใจ ก็ให้รู้ว่าดีใจ พอเราเริ่มรู้สึกคำว่าดีใจปุ๊บ เราก็ถอยตัวออกมาแล้ว นั่นคือรู้ให้ ให้มันรู้แบบซื่อๆ ทีนี้ถ้าเราเรียนรู้การเข้าไปรู้แล้ว เราไม่เข้าไปแทรกแซง มันก็จะไม่เกิด เกิดอคติต่อสภาวะธรรมตัวนั้น ซึ่งก็เป็นการ การดูจิตแบบสามขั้นตอนที่หลวงพ่อสอนไว้ ทีนี้ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ สามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube ท่านนะคะ แล้วก็สรุปก็คือการดูจิต ให้มีสติรู้กายรู้ใจ บางคนจะอาจ อาจจะชอบดูกาย ไม่ ไม่ชอบดูจิต ซึ่ง การดูกายก็อาจกายนี่จะต้องดูขณะที่เกิดขึ้น อย่างนั่งอยู่ให้รู้ว่ากำลังนั่ง นี่คือเรามีสติในการดู แล้วก็อันที่สองคือ ต้องมีสติ มีจิตใจที่ตั้งมั่น อันที่สามต้องแบบเป็นกลาง ก็คือ ให้มีสติรู้ความรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงที่จิตตั้งมั่นและเป็นกลาง ซึ่งตรงนี้ก็ ก็ ก็ลองดูนะคะ เผื่อใครสนใจแล้วก็ ลองปฏิบัติ ซึ่ง ซึ่งก็คือ อ่า อาจารย์ของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโชก็คือหลวงปู่ ดุลที่ ที่ ที่คุณแม่สรวีพูดไปนั่นค่ะ ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อ ซึ่งตัวนี้ พอเราดูจิตปฏิฐานมันก็จะตกไปอยู่ที่นี่คือการปฏิบัติ ซึ่งจะให้รู้ถึงอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็ท่านก็ ก็มีพูดไว้ว่าทุกข์ให้รู้ สมุทัยให้ละ นิโรธให้แจ้ง มรรคทำให้เจริญ มรรคมีองค์แปดนี่เราสามารถ เขา เขา เขาก็จะกำหนดออกเป็นอธิศีล อธิสติ อธิปัญญา ซึ่งตัวนี้ก็คือแปดตัวก็คือสา พอหลังจากที่เราได้สามตัวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอันที่อันที่เก้าก็คือ สัมมายาวนะก็คือ ความอยากรู้ ในความเป็นจริงของรูปนาม ถ้าเมื่อเมื่อไหร่ที่เรารู้ได้แปดตัวได้ได้ตัวที่เก้าก็คือสัมมาญาณะอันที่สิบจะตามมาก็คือสัมมาวิมุตติก็คือเกิดอริยมรรคอริยผล มันจะมีมรรคสี่ มรรคสี่ผลสี่แล้วก็มีนิพพานหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ พี่พี่ว่า <laughs> ในในส่วนตัวของพี่นะ พี่ก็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 ได้จากตรงนี้ในส่วนของการปฏิบัติซึ่งเห็นผลแล้วสามารถปฏิบัติได้จริง แล้วในขณะเดียวกันพอพี่มา ดูของพี่วันพี่วัน ความคิดเข้าใจของพี่ก็คือของพี่วันนี่ก็คือได้ฌานได้ญาณแล้วท่านปฏิบัติเราก็เอาสองอย่างนี้มาควบกันก็ถือว่า เอาสองตัวนี้มาประยุกต์เพื่อใช้ในขณะเดียวกันเราก็พยายามดูจิตตัวเอง ดูจิตได้ดูจิตดูกายได้ดูกาย พอเรารู้กายปุ๊บมันทำเหมือนกับเราเราเราไม่ได้เบรกตัวเองนะแต่เรารู้สึกว่าเราถอยออกมา แต่เราก็จะเราก็จะทำให้เรามีสติมากขึ้นใจเย็นขึ้น และในขณะเดียวกันเราก็เอา ทีนี้มันมันเราก็เอาในส่วนของพี่วันมาในลักษณะว่า เวลาเราเราเราไอเนี่ย เรานั่งสมาธิพี่นั่งสมาธิไม่ได้พี่ก็เอาของพี่วันมาฝึก ฝึกในขณะเดียวกัน ทีนี้มันจะมีช่วงที่ว่าต้องทำสมาธิบ้างบางทีอ่ะ ท่านบอกว่าเราต้องหาวิหารธรรมในการ ในการ ในการที่จะให้จิตเราตั้งมั่นวิหารธรรมที่ที่ที่จะได้บางทีก็บางคนก็จะ ชอบเดินเดินสมาธิบางคนก็จะชอบสวดมนต์ในส่วนตัวของพี่อ่ะเป็นคนชอบสวดมนต์เพราะเดิมทีอ่ะคือสวดมนต์ตั้งแต่เด็กละคืออยู่ๆก็อยากสวดขึ้นมาพอสวดแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราใจเย็นขึ้นในขณะเดียวกัน เหมือนไม่ไม่ทราบเข้าใจตัวเองหรือเปล่าเวลาเราอธิษฐานหรือขออะไรอ่ะ บางทีมันจะได้โดยที่บางที เอ๊ะเวลาสวดมนต์แล้วเรามีความรู้สึกว่า เราขออะไรเราก็จะรู้สึกว่าเออมันได้นะบางทีมันได้มาแบบ งงๆ ได้มาโดยที่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะมันได้เพราะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งตัวนี้พอมาเข้าใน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 ส่วนของทั้งการปฏิบัติการดูจิตและวิหารธรรมทุกอย่างเนี่ยมันรวมออกมาแล้ว พี่คิดว่าพี่ถูกจริตเพราะคิดว่าพี่เป็นคน เขาเรียกว่าที่ผิดจริต คือไม่ไม่ไม่สามารถที่จะไปนั่งสมาธินิ่งๆได้ ก็ก็ลองลองมามามาทำในลักษณะนี้ก็เลยอยากจะ มาแบ่งปันในส่วนนี้ ซึ่งใครที่สามารถ ทำได้ก็ลองดูนะคะเผื่อจะเป็นแนวทางซึ่ง การดูจิตอ่ะเป็นทางลัดสั้นที่สุดในการปฏิบัติ ใน เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ก็ก็จะติดไปอยู่ที่อริยสัจสี่ ซึ่ง มันเป็นจุดสุดท้ายที่จะทำให้เกิดมรรคได้ พี่ก็ขอจบในการอธิบายในส่วนที่ปฏิบัติมานะคะ หากการแบ่งปันนี้ไม่ถูกจริตกับใครก็ต้องขออภัยณโอกาสนี้ ขอบุญนี้สำเร็จแด่ทุกๆ ขอน้อมถวายแด่องค์พ่อปฐม บรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์ พระพุทธพระธรรม และคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุณคุณพ่อประเสริฐประเสริฐจิตสันนางอดีประเสริฐจิตสัน แล้วก็ หลวงพ่อปราโมทย์ปาโมชโช พี่วันชิตาวัญชานนท์ ตลอดจนกัลยาณมิตรบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า และเพื่อนๆทุกท่านที่มาเห็นคลิปหรือได้ฟังนี้ หากมีประโยชน์กับผู้ใดก็ขอให้ นำไปใช้เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ ขอให้ทุกๆท่านได้นิพพานในชาตินี้นะคะ ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ